นะคะไปต่อกันที่ทีมที่ 4 เลยนะคะกับทีมที่มีชื่อว่า หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งจาก Resident Evil Village Shadow of Rose ค่ะ ถ้าเสร็จครบแล้วพร้อมแล้วให้สัญญาณกับทีมงานด้วยนะคะ
ดูสิโรสอะพิลึกชะมัด
หยุด หยุดเถอะ พอแล้ว หยุดนะหยุดสักที
เสียงที่ก้องดัง บอกให้ฉันต้องเข้ามา ภายในโลกที่มืดดำ เพื่อเป็นพันโชคชะตา มีเพียงเธอที่คอยอยู่ข้างฉัน เธอคือใคร ไม่คงทำไมถึงช่วยฉัน จะมีไหมสักวันที่ฉันจะได้พบแสงสว่าง ความมืดมิดเกาะกุมชีวิตฉันมานานแสนนาน พลังที่ฉันไม่ต้องการฉันเป็นเพียงตัวประหลาดอยากจะผ่านความมืดมิดนี้สักที คลื่นใสนี้จะช่วยฝัน ฉันเป็นจริงสักที
การเป็นคนธรรมดา มันรู้สึกอย่างนี้เองสินะ
ฉันรอคอยเธอมานานแสนนาน หลอกและลวงให้เธอยอมทิ้งพลังนั้น Miranda เผื่อเธออยากจะรู้ชื่อของฉันน่ะนะ คงเป็นชื่อสุดท้ายที่เธอนั้นจะได้ฟัง อย่าขัดขืนโชคชะตา เธอคือภาชนะเอวาของฉัน จงยอมแพ้ อย่าดิ้นรน ไม่มีใครสักคนเคียงข้างเธอ
แกผิดแล้ว
นี่มันอะไรเนี่ย
ขอยังอยู่
แกอีธาน
เคียงข้าง
แกทำอะไรฉัน
เสมอ
ไมเคิล
จังหวะนี้
ที่แท้ไมเคิลก็คือพ่อ เป็นพ่อมาโดยตลอด
หนีให้ไกล พอคงยื้อเอาไว้ ยื้อไว้ได้ไม่นาน
หนีงั้นเหรอ สุดท้ายอ่ะ แกก็จะไม่รอดเหมือนพ่อแก
ได้ รู้ไหมว่าฉันลูกศิษย์ใคร คริสเรดฟิลด์สแมัช
พ่อหมดห่วง ได้แล้วสินะ โรส
จบเรียบร้อยแล้วนะคะหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งนะคะ จาก Resident Evil Village Shadow of Rose นั่นเอง